สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะนำเสนอการเปลี่ยนกระถางนะคะของแมมรังนกนะคะ ซึ่งนะคะในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่แผ่นพลาสติกรองนะคะ แล้วก็ใส่ กาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ตักดินใส่เข้าไปนะคะ จนเกือบเต็มนะคะ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีนะคะ แล้วก็ปุ๋ยเม็ดละลายช้านะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะแยกต้นของแมมรังนกออกนะคะ เราก็จะนำมาปลูก ในขณะที่ปลูกนั้นนะคะ ก็ใส่ดินเพิ่มเข้าไปนะคะ โดยแหวะส่วนกลางออกก่อน แล้วก็ใส่ดินเพิ่มเข้าไปนะคะ พอเราใส่ดินเสร็จนะคะ เราก็จะโรยด้วยหิน โรยหน้ากระถางนะคะ เพื่อความสวยงาม นะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็ประคองต้นด้วยนะคะ ขั้นตอนการปลูกก็จะเหมือนเดิมนะคะ โดยจะแหวะส่วนกลางออกก่อนนะคะ แล้วก็ นำต้นลงไปปักลงนะคะ ใส่ดินเพิ่ม ถ้ารากยาวนะคะ เราก็อาจจะม้วนรากบางคนก็จะตัดรากออกนะคะ แต่ดิฉันไม่ตัดนะคะ เวลาใส่ดินเราก็จับต้นให้เขาอยู่ช่วงกลางนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะโรย หิน โรยหน้ากระถางนะคะ ถ้าหินที่เราโรยเราอยากจะสามารถนำกลับไปใช้ได้อีกก็หากล่องหรืออะไรนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ เราก็สามารถนำส่วนที่เหลือมาใช้งานได้ ในส่วนของต้นกอใหญ่นะคะ เราอาจจะปลูก ใส่กระถางใหญ่ นะคะ ให้เขาอยู่เป็นพุ่มก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปจุ่มน้ำนะคะ เป็นการรดน้ำในขั้นตอนนี้ดิฉันจะใช้ในกรณีที่ปลูกครั้งแรกนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ฉันก็จะนำส่วนที่รด ตรงนี้นะคะ เอาออกมานะคะ พอน้ำชุ่มขึ้นข้างบนนะคะ ก็จะนำไปวางไว้ในที่แดดรำไรก่อนนะคะ ในประมาณสองสัปดาห์แรกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นวิธีการปลูกขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะใส่สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยเม็ดละลายช้านะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำต้นมาปลูก ให้ต้นอยู่ช่วงกลางนะคะ แล้วก็ตักดินใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็โรยด้วยหิน โรยหน้ากระถางเช่นกันนะคะ แล้วก็นำไปรดน้ำ สำหรับในการรดน้ำนะคะ เราก็จะรด เจ็ดวันครั้งนะคะ ตัวนี้จะใช้รดในกรณีที่เป็นการปลูกครั้งแรกนะคะ พอหลังจากนั้น ผ่านไปเจ็ดวันดิฉันก็จะรดโดยใช้ฝักบัวรดให้ชุ่มลงถึงก้นกระถางนะคะ ผ่านไปสักสองสัปดาห์นะคะ เราก็จะนำต้น ที่เราได้ปลูกไว้นะคะนำไปไว้ในที่แดด ภายใต้สแลนพรางแสงนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ